ให้ไข่หนุ่ยเป็นหนุ่มมีหัวใจละแต่ไม่มีเงิน ก็เพลิดก็เพลินเที่ยวไปพอได้งานทำ ก็แค่พอกินไม่มีเป็นกอบเป็นกำเจ็บป่วยประจำเป็นโรคใจไม่มีวันสางเป็นโรคใจอ่อนเป็นโรคความดันสูงขึ้นทุกวันดันทุรังหนักแค่นา ความดันขึ้นทุกวัน <laughs> ไอ้ไข่หนุ่ยเป็นหนุ่มอยู่เดียวก็หัวใจละเปลี่ยวเปล่า ไปเจอผู้สาวคนงามตรงตามไฟหา ก็จีบหลายปีดูใจตั้งหลายเวลา ไปหาพ่อตาแม่ยายก็จะให้ร่วมเตียง
เฮ้ยดีดให้ตายก่อนเดี๋ยวไปดีดในโทรทัศน์มันน่าเกลียด คราวนี้เกี่ยวเหยื่อนี่ผมใช้จิ้งจกจริงนะ เฮ้ย จิ้งจกปลอมนี่หว่ายี่ห้อ <laughs> อย่าบอกว่าจิ้งจกจริงหรือเปล่าบาปกันจิ้งจกปลอม <laughs> ยี่ห้ออะไรไม่รู้มาทำเหมือน เฮ้ยเกี่ยวผ่านกล้องมองไม่เห็นว่าต้องเกี่ยวตรงนี้ก็เกี่ยวจากดั้งไว้เนี่ย จิ้งจกจริงนะผมเกี่ยวจากดั้งไว้เนี่ย เกี่ยวเหลี่ยมนี้ให้มันบางๆนิดเวลาวัดมันจะได้แตกง่าย นะเกี่ยวทะลุอย่างเงี้ย ไม่คนเขาชอบถามว่าพี่เกี่ยวจิ้งจกเกี่ยวยังไงอีกเดี๋ยวเกี่ยวไม่เป็นอีก
อ๋อเออ
เนี่ยใช้เบ็ดไทยนะเบ็ดโบราณเนี่ยทรงไทย มีสายเอ็นก็ตาละคังเบอร์เท่าไหร่วะเนี่ย
เบอร์70
70ใหญ่เนี่ย นะเกี่ยวเข้าไปทะลุนี่ปุ๊บ แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ ค่อยๆนะอย่าให้ตรงคางมันแตก อ้อมมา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  ปุ๊บ พอได้ลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเราก็ เอามาเหน็บไว้ที่ข้าง เหน็บไว้ที่ข้าง จิ้งจก ไม่ต้องกลัวติดสวะนะเพราะว่าเรา
ในตัว
ฝังไว้ข้างตัวไง ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ อย่างเงี้ย
จิ้งจกพลาสติกยังออกไม่หมดเลยจิ้งจกปลอม
โอเคแค่นี้ นี่มันเพิ่งจะลอกคราบไว้จิ้งจกตรงนี้ แค่นี้เราก็ไปล่อ ปลาช่อน จุ๊บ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  ตอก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 เรียบร้อย เอาไปล่อซะ
สดเดิมเลยป่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวตามไปถ่าย เอาช็อตนี้ก่อนเลยนะ
เออ
อันนี้ไล่จากซ้ายไปขวาเลย เดี๋ยว
ไล่จากนี่มานี่
ไล่จากนู่นมานี่เลยมันกินไม่เข้ากล้องเลยแค่นั้นแหละต้องเอาให้มันเข้ากล้องด้วย
มันกินปลาจะอยู่ตรงไหน
แถวๆนี้ใช่ป่ะ เนี่ย ได้ตั้งแต่เสา ได้ไกลว่ะได้ตั้งแต่ต้นนู้นจนมาถึงต้นนี้เลยนะเดี๋ยว แหมโยนเหยื่อให้มันเงียบๆหน่อย เนี่ยได้จนมาสุดต้นโคนต้นมะพร้าวต้นนี้เลย เข้าเฟรมหมดอะ แต่ปลาใหญ่ไม่ค่อยมีข้างทางอย่างนี้ มีก็
แต่กลางวันแค่มันยาก
ไม่ยากหรอกมันอยู่ที่อ้าวกินแล้วนี่หว่า
เอานะ
อ้าววัด ไปไหนวะน่ะ ไหนวะน่ะเขาหน้ากล้องเลย โอเค เข้านี่เลยเข้าไหนวะน่ะ
เข้าปาก
เข้าปากบน
เข้าปากบน
โอเคตัวกำลังสวย
เออมันสวย นะมันบอกแล้ว
ช่อนป๊อก
มันต้องถามลายคนมากับคืน
<laughs>
อันนี้มันอยู่ลายนี้แหละแค่นี้แหละ
ปล่อยนะ
เออ
เก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้ มันเข็ดไหมพี่ไม่เข็ดหรอกนะ
เก็บดิ
เข็ดเหรอ เข็ดเหรอ
<laughs> มาโดนแล้วทีหลังก็โดนอ้าว ตัวน่ารักเลยเราหาปลาใหญ่ไม่ได้เอาขนาดนี้แหละ ไม่กินอยู่แล้วปลาเลย บาย